สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ วันนี้เราก็จะมาวิจารณ์ ศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 วันนี้ก็ เจอกันเป็นประจำทุกวันพุธ วันนี้พุธที่ 20 ธันวาคม 2566 ผลงานอาทิตย์ที่ผ่านมาชนะ 3 แพ้ 1 พลาดคู่เอกลักษณ์คู่เดียวครับ1 2 3 นี้เป็นของเราแล้วลุ้นให้ 4-0-2 อาทิตย์ซ้อน ไม่ได้แพ้ก็แพ้ไป มาเริ่มกันใหม่อาทิตย์นี้ครับสโลแกนเดิมพูดน้อยต่อยหนัก เน้นเนื้อหา เน้นจุดสำคัญเน้นผลงานไม่ได้เน้นเนื้อหาละเอียดอะไรมากมายครับ ไปดูกันที่คู่ที่ 1 พยัคฆ์ มังกรจอมโหดออโต้มวยไทยพบกับ สมิงทองตุลา19หรือเพชรสมหมายตุลา19มวยคู่นี้เจอกันมา1ครั้ง พยัคฆ์มังกรชนะน็อกไปแบบวงในเหมือนจะเสร็จเพชรสมหมายแต่มาได้ลูกหมัดและตามด้วยศอกชนะไป มาเจอกันใหม่ที่ช่อง7สีอีกครั้งนี้ผมยังชอบไปที่เจ้า มวยที่เคยแพ้มาอย่างสมิงทองตุลา19ครับ คู่ที่2ยอดศิลปะจ่าเจตรถสวย พบกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พิกัด117ปอนด์ มวยคู่นี้อาจจะถูกตัดออก ได้ โดยจะมีการมาแทนที่ ระหว่างคู่แก้วนาคาอบจนครพนมพบกับพุทธน้ำดื่มมี77อาจจะนะที่ผมได้ข่าวมานะ แต่ว่าเบื้องต้นเราวิจารณ์ตามโปรแกรมไปก่อน ยอดศิลปะนี่เตะหนักต่อยแรง สู้ทุกลูกนะ ยอดศิลปะนี่ส่วนก้องสุรินทร์เนี่ยประเภทเตะหนักต่อยแรงวงในแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกัน แต่ชกกลางวันไม่ดีผมสังเกตว่าก้องสุรินทร์เป็นมวยชกกลางวันไม่ดีเท่าชกตอนค่ำตอนกลางคืน ส่วนเจ้ายอดศิลปะไม่เคยมาชกกลางวัน แต่ความสม่ำเสมอเนี่ยพอๆกันนะแต่คู่นี้ผมออกทัศนะไปที่ ทีมเยือนครับยอดศิลปะจ่าเจตรถสวยครับเพราะอาวุธเยอะกว่า คู่ที่3สำราญสิงห์ ศิษย์นายกทวีปพงศ์พบกับซาเวียสอเดชพันธ์พิกัด127ปอนด์ จอมน็อกเอาท์ สำราญสิงห์นี่เดินช่วงชกต่างจังหวัดนี่น็อกเอาท์เป็นว่าเล่น พอมาเมืองกรุงก็ช่อง7นี้รู้สึกว่าจะน็อกเจ้าปลาทูทอง คู่นี้ทีต่อทีเนี่ยเจ้าซาเวียเขาก็ชกอยู่วันเป็นประจำนะ บุตรเบียดเสียดสีทีต่อทีธาตุทรหดนี่ ผมชอบไปที่ซาเวีย สอเดชพันธ์เพราะอะไรเพราะ นวมสี่ออน นวมเล็กนี่ ยังกดเขาไม่ลง แต่มาเจอนวมใหญ่นวมนี้เต็มๆเนี่ย ผมว่าความทนทานทีต่อทีธาตุทรหดซาเวียจะดีกว่าครับคู่นี้เข้าไปที่ซาเวียสอเดชพันธ์ ต่อมาคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างหยกพลันชัยพบกับ รุ่งแสงตะวันสอผาลาดพิกัด138ปอนด์มวยคู่นี้เจอกันมา3ครั้ง 2 ครั้งแรกรุ่งแสงตะวันชนะครั้งล่าสุดเป็นหยกชนะมาเจอกันใหม่ที่ช่อง7สีผมชอบไปที่ เจ้าหยกพลานชัย เบื้องต้นนะเบื้องต้นชอบหยกมาทวนอีกครั้งครับเบื้องต้นนี่ชอบสมิงทองผู้ที่1ผู้ที่2ชอบยอดศิลปะผู้ที่3ชอบซาเวียผู้ที่4ชอบหยก โอเคครับ เบื้องต้นข้อมูลก็มีเพียงเท่านี้นะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่มาแนะนำนักมวยเฉยๆนะ ส่วนข้อมูลเนื้อหาสำคัญก่อนเข้าเวทีคือวันอาทิตย์หลังชั่งผมจะเอาน้ำหนักจริงและ ความเป็นมาของนักมวย วงในซ้อมดีไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาพูดกันอีก ก่อนที่ผมจะเข้าสนามวันอาทิตย์แล้ววันศุกร์ก็จะมาอัปเดตเรทไม้แรกกันครับโอเคครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับการติดตามขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ